เปิดบัญชีเงินออมควรมีทั้งหมดกี่บัญชี คุณมีบัญชีเงินออมกี่บัญชีในตอนนี้ ถ้าคำตอบคือหนึ่งหรือยังไม่มีเลย คุณกำลังเสี่ยงที่จะไม่มีเงินเก็บไปตลอดชีวิต วันนี้เราจะพาคุณมาเปิดโลกใหม่ของการเก็บเงิน ด้วยวิธีการที่คนมีเงินเขาใช้กันจริง และมันไม่ยากเลยแค่ คุณต้องมีบัญชีเงินออมมากกว่าหนึ่งทำไมต้องมีหลายบัญชี แล้วต้องมีกี่บัญชีถึงจะ work คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมด บทที่หนึ่ง ทำไมแค่บัญชีเดียวถึงไม่พออีกต่อไป ผมมีบัญชีเงินออมอยู่แล้วครับ แต่พอถามว่าในบัญชีนั้นมีเงินเท่าไหร่คำตอบกลับกลายเป็นก็มีนะ แต่ใช้บ้างเวลาจำเป็น ฟังดูเหมือนมีเงินออมใช่ไหมครับ แต่ในความจริงอาจไม่มีเลยก็ได้ คนส่วนใหญ่ออมเงินแบบเดียวกัน ถ้าคุณเคยคิดว่าการมีบัญชีเงินฝากแค่หนึ่งบัญชีคือพอแล้ว คุณไม่ได้ผิด และคุณไม่ได้แปลกเลย เพราะคนส่วนใหญ่ก็ทำแบบนั้นกันทั้งประเทศ แค่มีบัญชีเดียว แล้วตั้งชื่อในใจว่า นี่แหละบัญชีเงินออมของฉัน จากนั้นเมื่อเงินเดือนเข้า ก็ปล่อยให้มันรวมกันไปเรื่อยๆ จะใช้ก็กด จะเก็บก็แล้วแต่อารมณ์ สุดท้ายเงินที่คิดว่าจะออมไว้ก็ไหลออกไปอย่างเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว บัญชีเดียวอันตรายยังไง หนึ่ง ใช้ปนกับเก็บ เท่ากับ เก็บไม่อยู่ บัญชีเดียวเท่ากับไม่มีรั้วกั้น เวลามีเรื่องด่วน มีของอยากได้มีโปรโมชั่น เราจะไม่รู้สึกว่ากำลังดึงเงินออมมาใช้ เพราะทุกอย่างมันรวมอยู่ในก้อนเดียว และสมองของเราก็จะให้เหตุผลได้ง่ายว่า เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ก็ได้ แต่นิสัยแบบนี้สุดท้ายจะไม่เหลืออะไรเลย สอง เออไม่รู้ว่าเงินในบัญชีคืออะไร ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้เงินในบัญชีของคุณ แบ่งเป็นเงินออมเงินใช้เงินเที่ยวเงินจ่ายหนี้ได้ชัดเจนไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่รู้หรือมันก็รวมๆกันหมด แสดงว่าคุณกำลังเดินทางผิดในเรื่องการเงิน สาม อืม เกิดเหตุฉุกเฉินไม่มีเงินเฉพาะใช้ เวลาเจ็บป่วย รถเสีย น้ำท่วมลาออกกระทันหัน ถ้ามีบัญชีเดียวคุณจะไม่มีเงินสำรองจริงๆ ไว้ใช้เฉพาะฉุกเฉิน เพราะบัญชีนั้นคุณใช้ทุกวันใช้เป็นเรื่องปกติ และคุณอาจลืมไปว่า เงินที่คิดว่าเก็บไว้จริงๆ มันถูกเบียดบังทุกเดือน ยิ่งมีเป้าหมายเยอะยิ่งต้องมีหลายบัญชี ชีวิตคุณมีแผนอะไรบ้างในปีนี้ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น อยากดาวน์รถ อยากเก็บเงินไว้แต่งงาน อยากมีเงินลงทุน อยากมีเงินเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ถ้าคุณมีเป้าหมายเกินสองข้อ คุณควรมีบัญชีออมเงินเกินสองบัญชีเช่นกัน เพราะแต่ละเป้าหมายเท่ากับความสำคัญที่ไม่เท่ากัน บัญชีที่แยกไว้เท่ากับ การให้ความชัดเจนว่าเรากำลังจะไปที่ไหน และต้องเตรียมเงินกี่บาท บัญชีเดียวเหมือนถังเดียวสุดท้ายก็ทะลัก ลองนึกภาพว่าคุณมีถังน้ำใบเดียว คุณต้องใช้ถังนั้นรองน้ำฝนกิน เอาไว้ล้างจาน ล้างรถ รดต้นไม้ อาบน้ำ ซักผ้า สุดท้ายไม่ว่าคุณจะจัดการดีแค่ไหน น้ำก็จะไม่พอเพราะมันถูกใช้หลายทางเกินไป แต่ถ้าคุณมีสี่ถัง แยกไว้เฉพาะสำหรับอาบน้ำ ถังซักผ้า ถังล้างจาน ถังปลูกต้นไม้ คุณจะรู้ว่าควรใช้น้ำเท่าไหร่กับแต่ละอย่าง นั่นแหละ คือหลักคิดของการแยกบัญชีเงินออม เพื่อให้รู้ว่าควรเก็บเงินเท่าไหร่ เพื่อเป้าหมายอะไร และสำคัญสุด จะได้ไม่เบียดบังกันจนพังทั้งระบบ คุณไม่ได้รวยขึ้นจากการมีหลายบัญชี แต่คุณจะไม่จนลงจากการใช้เงินมั่ว หลายคนคิดว่ามีหลายบัญชีแล้วจะช่วยให้รวยขึ้นหรอ เปล่าเลยครับ การเปิดบัญชีหลายบัญชีไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันเป็นระบบ ระบบที่ช่วยกันคุณไม่ให้พลาด เพราะทุกครั้งที่คุณจะกดเงินใช้ คุณจะต้องเลือกก่อนว่าจะหยิบจากบัญชีไหน และการเลือกนั้นจะทำให้คุณคิดได้ทันทีว่า นี่คือเงินเป้าหมายหรือแค่ความอยากของฉันตอนนี้ เริ่มต้นจากสองบัญชีก่อนก็ได้ ไม่ต้องเยอะ สำหรับใครที่ยังไม่มีการจัดการเลย เริ่มง่ายๆ แค่สองบัญชี หนึ่ง บัญชีใช้จ่ายรายเดือนเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวัน สอง บัญชีเงินออมฉุกเฉินเก็บไว้ห้ามแตะยกเว้นมีเรื่องด่วน หลังจากคุณชินกับสองบัญชีนี้ คุณจะเริ่มเห็นภาพว่าการแยกบัญชีมันง่ายและ work มาก แล้วค่อยๆเพิ่มบัญชีใหม่ตามเป้าหมายที่คุณมีในชีวิต บทที่สองหลักคิดการแยกบัญชีแบบคนมีวินัยการเงิน บางคนมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนแต่เก็บไม่เหลือ บางคนมีรายได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่กลับมีเงินเก็บมากขึ้นทุกเดือน ความต่างอยู่ที่วิธีคิดและระบบแยกบัญชีที่เขาใช้ วินัยทางการเงิน เท่ากับเริ่มจากแยกบัญชี ถ้าพูดถึงวินัยทางการเงิน หลายคนจะนึกถึงการจดรายรับรายจ่ายหรือการห้ามใจไม่ใช้ฟุ่มเฟือย ซึ่งก็ถูก แต่แค่นั้นยังไม่พอ เพราะต่อให้คุณห้ามใจเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีระบบเก็บเงินที่ดี เงินของคุณก็ยังหายอยู่ดี และวิธีที่ง่ายที่สุด คือการแยกบัญชีให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ คุณไม่ต้องเก่งบัญชี ไม่ต้องเป็นนักการเงิน แค่รู้ว่าควรแบ่งเงินไปไว้ตรงไหน ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนทันที หลักคิดสี่ข้อของการแยกบัญชีแบบคนมีวินัยการเงิน หนึ่ง แยกบัญชีเท่ากับแยกจิตใจ เวลาคุณเอาเงินไว้รวมกัน คุณจะใช้มันเหมือนเป็นเงินก้อนเดียว แต่เมื่อคุณแยกเงินไว้ต่างหาก คุณจะมีจิตใจที่แยกได้ว่า อันนี้ใช้ได้ อันนี้ห้ามใช้ อันนี้รอจังหวะ อันนี้เก็บเพื่ออนาคต การแยกบัญชี จึงไม่ใช่แค่การจัดเงิน แต่มันคือการฝึกวินัยในใจของคุณเอง สองบัญชีแยกชัดเท่ากับเป้าหมายชัดเจน คนที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต มักจะใช้เงินไปกับอะไรก็ไม่รู้ เพราะไม่มีจุดหมายปลายทางว่าเก็บไปเพื่ออะไร แต่คนที่มีบัญชีเงินออมสำหรับเที่ยวญี่ปุ่น ซื้อคอมใหม่ แต่งงาน จะรู้ทันทีว่า เงินในแต่ละบัญชีมีความหมาย และเขาจะไม่กล้าใช้มันพร่ำเพรื่อ เพราะรู้ว่ามันจะทำให้ความฝันพังลง สามบัญชีแยกช่วยให้ตัดสินใจเร็ว ลองนึกภาพคุณไปเดินห้างและเจอของลดราคา ใจหนึ่งบอกว่าอยากได้ แต่พอคุณเปิดแอปดูบัญชี แล้วเห็นว่าในบัญชีเงินเป้าหมายมีอยู่นิดเดียว ในบัญชีเที่ยวยังไม่ถึง ในบัญชีลงทุนห้ามแตะ ทันใดนั้นคุณจะคิดว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ และเดินผ่านไปแบบไม่เสียดาย นี่แหละคือพลังของการแยกบัญชี มันช่วยให้คุณตัดสินใจเร็ว และตัดใจได้อย่างไม่ต้องฝืนใจตัวเอง สี่. ระบบที่ดีเท่ากับใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคอยควบคุมทุกอย่างด้วยสมอง คุณเคยเหนื่อยกับการต้องคิดทุกอย่างในหัวไหม ต้องจำว่าเงินเดือนเหลือเท่าไหร่ ต้องกันเงินไว้ใช้จ่ายยังไง ต้องคิดก่อนทุกการใช้จ่าย การมีระบบแยกบัญชี จะทำให้คุณไม่ต้องคิดทุกอย่างด้วยสมองอีกต่อไป เพราะบัญชีจะทำหน้าที่ควบคุมการใช้เงินให้คุณแทน เมื่อเงินถูกจัดสรรชัดเจนตั้งแต่ต้น สมองคุณจะโล่ง ชีวิตจะเบาขึ้น และคุณจะมีเวลาทำอย่างอื่นในชีวิตมากขึ้น ตัวอย่างการแยกบัญชีจากผู้เชี่ยวชาญการเงิน หก Jar System ของ T. Harv Eker นักเขียนชื่อดังเจ้าของหนังสือ Secrets of the Millionaire Mind เสนอให้แบ่งเงินออกเป็น หก บัญชีดังนี้ หนึ่ง Necessities ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายจำเป็น สอง Financial Freedom สิบเปอร์เซ็นต์เงินลงทุนสร้างรายได้ สาม Education สิบเปอร์เซ็นต์เงินเรียนรู้พัฒนาตนเอง สี่ Long Term Saving สิบเปอร์เซ็นต์เงินเป้าหมายระยะยาว ห้า Play สิบเปอร์เซ็นต์เงินไว้ใช้เล่นเที่ยว หก Give ห้าเปอร์เซ็นต์เงินบริจาคช่วยคนอื่น แม้ระบบนี้ดูเรียบง่าย แต่พิสูจน์แล้วว่าทำให้หลายคนมีชีวิตทางการเงินที่มั่นคง และมีอิสรภาพเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แยกตามเป้าหมายแบบคนไทยก็ได้ หากรู้สึกว่าสัดส่วน หก จายังไม่เหมาะกับคุณ คุณสามารถออกแบบบัญชีแบบคนไทยง่ายๆ เช่น บัญชีรายเดือน ใช้จ่ายทั่วไป บัญชีฉุกเฉิน บัญชีเป้าหมายพิเศษ บัญชีเงินเกษียณ บัญชีพัฒนาอาชีพ บัญชีเที่ยว บัญชีทำบุญ คุณไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเป๊ะๆ แค่ให้ทุกบัญชีมีเป้าหมายชัด เท่านี้ก็ถือว่าจัดระบบแล้ว ข้อควรระวัง การมีหลายบัญชีไม่ใช่วุ่นวาย บางคนกลัวว่าถ้ามีหลายบัญชีจะจัดการยาก ต้องจด ต้องจำ ต้องตรวจสอบ แต่ในความเป็นจริง เมื่อคุณทำไปสักพัก คุณจะพบว่ามันง่ายกว่าการเก็บทุกอย่างไว้รวมกันมาก เพราะทุกบัญชีมีหน้าที่ของมัน คุณแค่เติมเงินเข้าตามแผน แล้วปล่อยให้บัญชีทำหน้าที่ของมัน คุณจะรู้ว่านี่คือหนึ่งในวิธีใช้ชีวิตที่เบาที่สุด บทที่ สาม บัญชี เงินออมหลักหนึ่ง เงินฉุกเฉิน ถ้าคุณไม่มีเงินฉุกเฉิน คุณไม่ได้มีอิสรภาพ แต่คุณแค่โชคดีที่ยังไม่เจอเรื่องร้าย และวันใดที่มันเกิดขึ้น คุณจะรู้ว่า ความไม่มีเงินสำรองคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต เงินฉุกเฉินคืออะไร เงินฉุกเฉิน Emergency Fund คือเงินที่เราแยกเก็บไว้ต่างหาก ไม่ใช่เงินสำหรับใช้เล่น ไม่ใช่เงินสำหรับลงทุน ไม่ใช่เงินใช้หนี้ แต่มันคือกันชนชีวิตในยามที่คุณต้องเจอเรื่องไม่คาดฝัน เช่น ตกงานกระทันหัน รถชนต้องจ่ายค่าซ่อม พ่อแม่ล้มป่วย น้ำท่วมบ้าน โทรศัพท์พังตอนสิ้นเดือน หรือแม้แต่โรคร้ายแรงที่มาถามหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว ทำไมต้องแยกไว้ต่างหาก เพราะถ้าคุณไม่แยกไว้ชัดเจน คุณจะใช้มันไปกับเรื่องที่ไม่ฉุกเฉิน พอถึงวันที่จำเป็นจริงๆ คุณจะไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียว และสิ่งที่แย่ยิ่งกว่าการไม่มีเงินก็คือ ต้องไปกู้หนี้มาใช้แทนเงินฉุกเฉิน เงินฉุกเฉินควรมีเท่าไหร่ คำตอบคือ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณควรมีเงินฉุกเฉิน สี่หมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น บาท ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น บาท คุณควรมีเงินฉุกเฉิน เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คนโสดไม่มีหนี้ มีรายได้มั่นคง สาม เดือนก็พอ คนมีครอบครัว รายได้ไม่แน่นอน เป็นฟรีแลนซ์ หก เดือนขึ้นไปยิ่งดี จะหาเงินมาก้อนนี้จากไหน คำตอบคือ ค่อยๆเก็บทีละนิด ไม่จำเป็นต้องหา เก้าหมื่น มาเก็บในวันเดียว แต่ให้เริ่มจากแบ่งเงินเดือนออกมาทุกเดือน เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ขายของที่ไม่ได้ใช้แล้ว รายได้เสริมที่ได้มานำมาเก็บตรงนี้ เก็บเศษเหรียญหรือเงินทอน เก็บโบนัส รายได้พิเศษ ไม่ต้องเอาไปใช้หมด จงจำไว้ว่า เงินฉุกเฉินคือเงินที่ไม่สร้างผลตอบแทน แต่ช่วยป้องกันความเสียหาย คุณไม่ต้องคาดหวังดอกเบี้ยสูง แต่คุณต้องมั่นใจว่าจะใช้มันได้ทันเวลา เก็บไว้ที่ไหนดี ควรเก็บไว้ในบัญชีที่แยกจากบัญชีใช้จ่ายอย่างเด็ดขาด ถอนง่ายได้ทันที เช่นบัญชีออมทรัพย์ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ผูกไว้เพื่อไม่ให้กดมาใช้มั่ว มีดอกเบี้ยแม้ว่าจะไม่เยอะ เช่น e-savings ไม่ควรเก็บไว้ใน ฝากประจำแบบถอนไม่ได้ กองทุนที่ราคาผันผวน หุ้น ประกัน หรือที่คนอื่นสามารถยืมได้ง่าย เงินฉุกเฉิน ควรอยู่ในที่ที่ปลอดภัย และเข้าถึงได้ทันที เพราะมันคือเงินที่คุณต้องการในวันที่ไม่เหลือทางอื่นแล้ว ตัวอย่างเหตุการณ์จริง คนที่ไม่มีเงินฉุกเฉิน เคสหนึ่ง พนักงานออฟฟิศถูกเลิกจ้างกระทันหัน ไม่มีเงินสำรอง ต้องกู้บัตรเครดิตวงเงินเต็ม ใช้หนี้ดอก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นปี กว่าจะหลุดพ้น เคสสอง แม่ป่วยหนัก ต้องจ่ายค่ารักษา ไม่มีเงินเลย ต้องไปยืมญาติยืมไม่ทัน โดนปฏิเสธ สุดท้ายรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตว่า เพราะเราไม่มีเงินเลย ช่วยแม่ไม่ได้ทัน เคสสาม นักธุรกิจโดนโกง มีเงินลงทุนมาก แต่ไม่มีเงินสดไว้เลย พอเกิดเรื่อง เคลียร์ไม่ทัน ต้องขายของใช้ขายบ้าน คนที่มีเงินฉุกเฉินชีวิตเปลี่ยนยังไง ตกงานแล้ว ยังมีเวลา สามถึงหก เดือน ในการหางานใหม่ ป่วยก็ไม่เครียดเรื่องเงิน รถพังมือถือเสีย ก็ซ่อมได้โดยไม่สะเทือนเงินใช้จ่ายหลัก ไม่ต้องกู้เงินด่วนให้โดนดอกเบี้ยโหด มีความมั่นใจในชีวิตมากขึ้น ใช้ชีวิตแบบพร้อมรับทุกความไม่แน่นอน แล้วถ้าใช้เงินฉุกเฉินไปต้องทำยังไง ก็ต้องเก็บใหม่ครับ เงินฉุกเฉินไม่ใช่ใช้แล้วลืม แต่ใช้เมื่อจำเป็นแล้ว เติมกลับเข้าไปให้เต็มอีกครั้ง บทที่ สี่ บัญชีเงินออมที่ สอง เงินเกษียณ คนไทยส่วนใหญ่เริ่มเก็บเงินเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ซึ่งมันอาจจะสายไปแล้ว เพราะเกษียณไม่ใช่แค่หยุดทำงาน แต่มันคือการใช้ชีวิตที่ไม่มีรายได้ แต่ยังมีรายจ่ายเหมือนเดิม เงินเกษียณคืออะไร เงินเกษียณคือเงินที่คุณเก็บไว้ ใช้ในวันที่คุณไม่มีรายได้ประจำอีกต่อไป โดยทั่วไปคนไทยจะเกษียณเมื่ออายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี และอายุเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปี แปลว่า หลังเกษียณ คุณยังต้องมีเงินใช้ไปอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ถ้าเดือนหนึ่ง คุณใช้จ่าย สองหมื่น บาท แปลว่าใน หนึ่ง ปีคุณต้องใช้ สองแสนสี่หมื่น บาท ยี่สิบ ปี เท่ากับ สี่ล้านแปดแสน บาท ใช่ครับ คุณต้องมีเงินเกือบ ห้า ล้านบาท เพื่อเกษียณอย่างไม่ลำบาก ทำไมต้องมีบัญชีเงินเกษียณแยก เพราะถ้าคุณไม่แยกไว้ตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่รู้เลยว่า คุณมีเงินเกษียณเท่าไหร่แล้ว และคุณจะไม่มีความตระหนักว่าต้องเก็บมากน้อยแค่ไหน บัญชีเงินเกษียณจะทำหน้าที่เป็นเป้าหมายระยะยาวที่จับต้องได้ เตือนใจคุณทุกเดือนว่า ฉันมีอนาคตที่ต้องเตรียม บริหารแยกจากเงิน ใช้จ่ายปัจจุบันไม่ให้เอาไปใช้ผิดจุด สร้างความมั่นใจว่าอนาคตจะไม่กลายเป็นภาระของลูกหลาน เงินเกษียณควรอยู่ที่ไหน หนึ่ง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund ถ้ามีบริษัทช่วยสมทบยิ่งดี อย่าถอนออกมาใช้เด็ดขาดตอนเปลี่ยนงาน เพิ่มเปอร์เซ็นต์การสะสมได้ถ้ามีโอกาส สอง กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ ลดหย่อนภาษีได้ ต้องถือถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ลงทุนระยะยาวได้ผลตอบแทนดี สาม ประกันบำนาญ ได้ทั้งความคุ้มครองและเงินคืน เน้นความมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนสูง สี่ บัญชีแยกพิเศษในชื่อเงินเกษียณ อาจเป็น e-saving หรือบัญชีลงทุนแยก เช่น ดี ซี เอ หุ้น อี ที เอฟ สำคัญ ห้ามกดออกมาใช้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม บทที่ ห้า บัญชีเงินออมเพื่อการเดินทางออมเพื่อประสบการณ์ชีวิต ชีวิตไม่ใช่แค่การทำงานเพื่อหาเงิน แต่คือการใช้เงินที่มีไปแลกกับช่วงเวลาดีๆ ที่จดจำได้ไปตลอดชีวิต แม้ว่าบัญชีเดินทางหรือบัญชีท่องเที่ยว จะดูเหมือนไม่จำเป็นสำหรับบางคน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงเก็บหรือลดรายจ่าย แต่สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตให้สมดุลระหว่างเก็บเงินกับเก็บประสบการณ์ บัญชีนี้คือขุมพลังแห่งแรงบันดาลใจที่สำคัญมาก บัญชีนี้ไม่ได้หมายถึงการผลาญเงินไปกับความฟุ่มเฟือย หากแต่เป็นการออมอย่างมีเป้าหมาย เพื่อการออกเดินทางที่เติมเต็มใจและเปิดโลกใหม่ๆให้ตัวเอง ทำไมต้องมีบัญชีเดินทาง หลายคนอาจคิดว่าการเดินทางคือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แต่ในความจริง การเดินทางช่วยเติมไฟในการทำงานให้กลับมา เปิดมุมมองใหม่ ที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดในการใช้ชีวิต สร้างความทรงจำดีๆกับคนที่รัก หรือแม้กระทั่งกับตัวเอง เปลี่ยนสภาพแวดล้อมชั่วคราว เพื่อคลายความเครียดสะสม หากคุณไม่มีบัญชีนี้ คุณอาจหยิบเงินจากบัญชีเก็บสำรองฉุกเฉิน หรือบัญชีเกษียณมาใช้ ซึ่งจะกระทบเป้าหมายระยะยาวได้โดยไม่รู้ตัว วางแผนบัญชีนี้อย่างไรให้ไม่เกินตัว ตั้งเป้าแต่ละทริปไว้ชัดเจน เช่น ทริปญี่ปุ่น ใช้ สี่หมื่น บาท วางแผน สิบ เดือน ก็เก็บเดือนละ สี่พัน บาท ใช้บัญชีแยกเพื่อไม่ปะปนกับเงินก้อนอื่น ควรเป็นบัญชีที่ไม่สามารถรูดบัตรได้ง่ายๆ เช่น บัญชีออมทรัพย์ธรรมดา ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เลือกวิธีออมที่เหมาะกับตัวเอง เช่น ออมเงินปลายเดือน ออมรายวันแบบหยอดกระปุกและโอนเข้าธนาคารรายสัปดาห์ เสริมด้วยรายได้เสริมเฉพาะกิจ เช่น รับงานฟรีแลนซ์เดือนละชิ้น เพื่อเอาค่าตอบแทนมาใส่บัญชีทริปโดยเฉพาะ ข้อควรระวัง อย่าให้ทริปหนึ่งพังทั้งปี บัญชีเดินทางต้องออมโดยไม่กระทบกับบัญชีหลัก เช่น บัญชีฉุกเฉิน บัญชีหนี้ หรือบัญชีลงทุน ห้ามกู้เงินเพื่อท่องเที่ยว หากต้องเป็นหนี้เพื่อไปเที่ยว แปลว่าคุณยังไม่พร้อมกับทริปนั้น เที่ยวต้องสนุกแบบ ไม่ต้องมานั่งกลุ้มทีหลัง จึงจะคุ้มค่าอย่างแท้จริง บัญชีออมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำปีป้องกันวิกฤตชีวิตที่เราคาดไม่ถึง แม้เราจะมีบัญชีเงินออมเพื่อเป้าหมายต่างๆอยู่มากมาย แต่ยังมีบัญชีหนึ่งที่หลายคนมองข้าม และเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ก็ทำให้แผนการเงินที่วางไว้ทั้งหมดพังลงอย่างง่ายดาย บัญชีนั้นก็คือ บัญชีเงินออมสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำปี บัญชีนี้ไม่ใช่บัญชีเงินฉุกเฉินที่ใช้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือโดนเลิกจ้างงาน แต่เป็นบัญชีที่เอาไว้สำหรับรายจ่ายที่เรารู้ล่วงหน้าแน่ๆ ว่าจะเกิดขึ้นปีละครั้งหรือสองครั้งและมักเป็นเงินก้อนใหญ่ ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้า ลองดูตัวอย่างค่าใช้จ่ายที่ควรถูกกันเงินไว้ล่วงหน้า ค่าประกันรถยนต์ ปีละหนึ่งครั้ง ค่าต่อทะเบียนรถบวกพรบ ค่าประกันชีวิต หรือค่าประกันสุขภาพรายปี ค่าเทอมลูก รายเทอมรายปี ค่าซ่อมบ้านรายปี เช่นล้างแอร์ ทาสี ซ่อมหลังคา ค่าภาษีประจำปี ค่าท่องเที่ยวกลับบ้านต่างจังหวัด ช่วงปีใหม่สงกรานต์และอื่นๆ วิธีจัดการบัญชีนี้อย่างมีระบบ สำรวจค่าใช้จ่ายประจำปีทั้งหมด เริ่มจากการลิสต์รายการทั้งหมดที่คุณรู้ว่าจะต้องจ่ายเป็นประจำทุกปี แล้วรวมยอดทั้งหมด เช่น ประกันชีวิต หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ประกันรถยนต์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ค่าซ่อมบำรุงบ้าน ห้าพัน บาท ค่าท่องเที่ยวครอบครัว หนึ่งหมื่น บาท รวมเท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อปี สอง หาร สิบสอง เดือน นำยอดทั้งหมดมาเฉลี่ยจ่ายต่อเดือน เช่น สี่หมื่นห้าพัน สิบสอง เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน นี่คือจำนวนเงินที่คุณต้องกันไว้ทุกเดือนเข้า บัญชีค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำปี สาม แยกบัญชีชัดเจน ใช้บัญชีธนาคารที่แยกออกมาต่างหาก เพื่อไม่ให้เงินส่วนนี้ปะปนกับบัญชีออมเป้าหมาย หรือบัญชีใช้จ่ายประจำวัน ควรเลือกบัญชีที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม และไม่ควรผูกกับแอปมือถือเพื่อกันการหยิบใช้โดยไม่จำเป็น สี่ ตัดอัตโนมัติ ช่วยสร้างวินัย ตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติทุกเดือนทันที ที่เงินเดือนเข้าเพื่อให้เงินเข้าไปสะสมในบัญชีนี้ โดยไม่ต้องใช้แรงจิตใจมาบังคับตัวเอง ข้อดีของการมีบัญชีนี้ ไม่กระทบเงินออมหลัก เมื่อมีค่าใช้จ่ายรายปีต้องจ่าย ไม่ต้องพึ่งพาหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อฉุกเฉิน สร้างวินัยการเงิน ทำให้เห็นภาพการเงินทั้งปีชัดเจนขึ้น รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ไม่ตื่นตระหนกเมื่อถึงรอบจ่ายเงินก้อน คำถามที่พบบ่อย Q ถ้าเงินเดือนน้อยแยกหลายบัญชีจะไหวเหรอ A คุณไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีทั้งหมดในวันเดียว เริ่มจากบัญชีหลักก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มบัญชีนี้เมื่อเริ่มจัดการรายได้ดีขึ้น Q บางค่าใช้จ่ายเปลี่ยนทุกปีจะคำนวณยังไง A ใช้ค่าเฉลี่ย สาม ปีล่าสุด หรือบวกเพิ่มเผื่อไว้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อความไม่ประมาท เช่น ถ้าประกันปีนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อาจกันไว้ สองหมื่น บาท แรงบันดาลใจ อย่ารอให้ชีวิตเซก่อนถึงคิดวางแผน มีคนจำนวนมากที่ต้องกู้เงินด่วนหรือรูดบัตรเครดิตจนหนี้พอกพูน เพียงเพราะไม่กันเงินไว้ใช้จ่ายประจำปีให้ดี บางคนต้องเอาเงินออมออกมาใช้จนแผนเกษียณล้มเหลว เพราะค่าเทอมลูกหรือค่าประกัน การมีบัญชีสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำปี จึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหรือเรื่องของคนรวย แต่มันคือเกราะป้องกันวิกฤตทางการเงินในชีวิตคนธรรมดาอย่างพวกเราทุกคน บัญชีลงทุนพื้นฐานแห่งความมั่งคั่งในอนาคต หลังจากที่เราวางรากฐานบัญชีสำหรับชีวิตประจำวันฉุกเฉิน และเป้าหมายในระยะสั้นจนถึงระยะกลางแล้ว บัญชีอีกประเภทหนึ่งที่ควรมีไว้ในแผนการเงิน ส่วนบุคคลของคุณคือ บัญชีลงทุน หรือที่เราอาจเรียกได้ว่า เป็นบัญชีสร้างความมั่งคั่งระยะยาว บัญชีลงทุนคืออะไร บัญชีลงทุนไม่ใช่บัญชีเงินฝากธรรมดา แต่มันคือบัญชีที่คุณแยกไว้เฉพาะเพื่อการนำเงินไปต่อยอดในสินทรัพย์ ที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว เช่น หุ้น กองทุนรวม ตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัว การมีบัญชีลงทุนแยกออกมาต่างหาก จะช่วยให้คุณจัดการเงินได้อย่างมีวินัย และรู้ว่าควรใส่เงินส่วนไหนลงในความเสี่ยง และควรรักษาเงินส่วนไหนไว้เพื่อความมั่นคง เหตุผลที่ควรมีบัญชีลงทุน หนึ่ง เพื่ออนาคตที่มั่นคงกว่า เงินฝากประจำหรือบัญชีออมทรัพย์ให้ดอกเบี้ยน้อยมาก แทบไม่ทันเงินเฟ้อ การลงทุนคือเครื่องมือสำคัญในการชนะเงินเฟ้อ และเพิ่มพูนทรัพย์สินให้โตขึ้นตามกาลเวลา สอง สร้างพลังทบต้น ยิ่งคุณเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ พลังของดอกเบี้ยทบต้น compound interest ก็จะยิ่งทำงานให้คุณได้มากขึ้น เช่น ลงทุนเดือนละ สามพัน บาทอย่างสม่ำเสมอ ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สามสิบ ปี จะกลายเป็นเงินกว่า สาม ล้านบาท สาม ทำให้คุณมีอิสระทางการเงินเร็วขึ้น คนที่ลงทุนสม่ำเสมอมักจะมีโอกาสเกษียณเร็ว หรือทำงานเฉพาะที่รัก เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป สี่ ช่วยให้แยกเงินลงทุนกับเงินใช้จ่าย ถ้าไม่มีบัญชีลงทุนเฉพาะ เงินลงทุนอาจถูกเบียดเบียนไปใช้จ่ายโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้ามีบัญชีแยกไว้ชัดเจนจะช่วยสร้างวินัยการออมและลงทุนมากขึ้น บัญชีลงทุนควรมีแบบไหนบ้าง หนึ่ง บัญชีกองทุนรวม เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาศึกษาการลงทุนมากนัก แต่ต้องการให้มืออาชีพช่วยบริหารจัดการเงินแทน เช่น กองทุนรวมหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนผสมและอื่นๆ สอง บัญชีซื้อขายหุ้น สำหรับผู้ที่มีความรู้ในการลงทุนด้วยตัวเอง เช่น การซื้อหุ้นรายตัวแบบระยะยาว บี ไอ ไอ หรือเก็งกำไรระยะสั้น Trader สาม บัญชีสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซี ต้องระมัดระวังอย่างมาก มีความเสี่ยงสูงมากกว่าทุกประเภท และควรเป็นสัดส่วนน้อยของบัญชีลงทุน สี่ บัญชีลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่นเงินที่เตรียมไว้เพื่อดาวน์บ้านปล่อยเช่า ซื้อที่ดินปลูกบ้าน หรือทำการเกษตรในอนาคต ห้า บัญชีสำหรับลงทุนในธุรกิจ หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือสนใจสร้างรายได้จากธุรกิจ ควรมีบัญชีเฉพาะไว้เป็นทุนตั้งต้น หรือขยายธุรกิจ กฎทองของบัญชีลงทุน เริ่มจากเล็กก่อน แล้วค่อยขยายเมื่อมั่นใจ ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดมาลงทุน ต้องมีบัญชีฉุกเฉินแยกไว้ก่อนเสมอ ศึกษาความเสี่ยงของการลงทุนก่อนตัดสินใจ ควรมีการกระจายการลงทุน diversification ไม่ควรใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าเดียว ข้อคิด บัญชีเงินออมแต่ละบัญชี เปรียบเหมือนภาชนะแยกความฝันของคุณไว้ต่างหาก เมื่อคุณแยกบัญชีได้ถูก เงินจะไม่หาย ความฝันจะไม่เลือน และเป้าหมายจะไม่พังกลางทาง อย่าเก็บเงินแค่เพื่อมีเงิน แต่จงเก็บเงินเพื่อชีวิตที่คุณอยากมี ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นเส้นทางใหม่ กดติดตามเอาไว้เพราะคลิปหน้าเราจะพาไปไกลยิ่งกว่าเดิม